คือจริงๆแล้วอ่ะ
เอ่อแอคค่อยไปเถอะ
เคยตั้งใจว่าอยากจะทำคอนเทนต์เปลี่ยนหอเป็นบ้านผีสิง
ตอนเนี้ย
ไม่ต้องเปลี่ยน
ไม่ต้องเปลี่ยนแล้ว กูไม่ทำแล้วด้วย แล้วเดี๋ยวไปดู total look กันนะคะว่าวันนี้จะเป็นยังไงค่ะ
มึงไปเป็นเพื่อนกูได้ไหมอะ
กูกลัว
เราไปอยู่ห้องเดียวกัน สวัสดีค่ะและนี่คือรายการ
สวัสดีค่ะ พร้อมค่ะค่ะค่ะ
ค่ะ ค่ะค่ะค่ะวันนี้เราจะมาแต่งหน้าท้าผีกัน
ไม่ไม่ท้ากลัวไม่คือพูดเล่นนะพูดเล่น
ล้อเล่น ล้อเล่น แกเราพูดเล่น
ไม่ยังไม่มา
อ๋อ
นั่นแหละวันนี้เราก็มากันในธีมฮาโลวีนใช่ไหม
ใช่แล้วสำหรับใครที่แบบว่าฮาโลวีนนี้แต่งหน้าอะไรดี ให้มันแบบว่าเป็น feel feel ใหม่เก๋ๆในวัยรุ่นสมัยใหม่ ไม่จำเป็นต้องแบบว่าไปแต่งตัวแบบ
โอ้โห
ซื้อชุดคอสเพลย์มาแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ขนาดนั้นอืม
คือเดี๋ยวนี้มันก็สามารถแบบว่าเอาชุดแบบสมัยใหม่มา
ธรรมดาอะไรเงี้ย
ประยุกต์ให้มันแบบว่ามีความแบบฮาโลวีนแล้วก็มีความแบบน่ารักมากยิ่งขึ้นได้นะคะ
ใช่
มีความ
ใช่ค่ะ
อืมก็เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ ว่าวันนี้เราจะ create look เป็นอะไรยังไงบ้าง เดี๋ยวเปิดให้ดูก่อนว่าวันนี้
ใครแต่งแบบไหนบ้าง
คือฉันมีเล็บหลายอันมา
แปลงแปลง
แต่คิดว่าก็จะปา feel feel ไปแล้วอยู่เลย ก็จะประมาณนี้นะคะ
นี่ค่ะประมาณ
นี่
เห็นไหมเดี๋ยวก็เด้งเนี่ยนะละเดี๋ยวก็เห็นทุกคนตามนั้น
เราส่งรูปไปในกลุ่มก่อน
อุ้ยพี่หาเล็บมาด้วยนะเป็นแบบ
พี่คือทำการบ้านมาก
ใช่เป็นแบบว่า
มีวิธีสอนมาแล้ว เรียบร้อยว่าแต่งยังไงจะต้องเฉดยังไง
อ่ะวาดตรงไหนอะไรเงี้ยมันจะได้แบบง่ายขึ้นอะไรอย่างงี้เพราะของเรามันแอบงานยากนิดนึง
มา วันนี้ค่อนข้างเป็นอะไรใหม่ๆ สองพันยี่สิบสี่ แต่งหน้าฮาโลวีนไปเดินห้างเอาดี
เราจะไปไหนกันนะวันนี้
ๆ เราจะไป The Conjuring Universe Tour นะคะ
Conjuring Universe Tour นะ
เธอปกติเธอดู Conjuring ปะ
เคยดูแต่ว่าไม่ได้เป็นแบบแฟน Conjuring ขนาดนั้น
คือฉันเป็นแฟน Conjuring เลย ต้องดูทุกภาค
เลยเหรอ
ใช่ชอบมาก
ไหนลองไปอ่ะ
จริงๆแล้วแบบเป็นคนที่กลัวผีในชีวิตจริงมาก แต่ไม่กลัวหนังผี คือชอบไปดูเพราะรู้สึกว่าชอบทำให้ตัวเองรู้สึกกลัว
คือ
เออ
จะหนังผีจะผีจริงกลัวหมด
แต่แกไม่ต้องมาทำให้ฉันรู้สึกกลัวนะ อันนี้ไม่เหมือนกัน
ขอบคุณแต่ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร จริงๆแบบว่าเกิดมาในชีวิตฉันเคยเจอผีแค่ครั้งเดียว เป็นครั้งที่ตาตึงใจมาก
อืม
แล้วก็ไม่เคยเจออีก
ครั้งที่เจอกับฉันปะ
ใกล้ๆกัน แต่ที่เดียวกัน
อ๋อ
ใกล้ๆเวลาเดียวกัน
อ๋อใกล้ๆกันเพราะว่าอยู่ห้องข้างกันโอเค
แล้วเป็นห้องแบบตรงข้ามกัน แล้วเจอผีเหมือนกันเลย หรือข้างกันวะตอนนั้นอะ
ข้างกัน
เออ
ข้างกัน
เราเจอผีเหมือนกันเลย น่าจะคนเดียวกัน แต่หนูว่าเชื่อว่าผีที่หนูเจออะมาจากเมืองเหนือ
แต่ ไม่ใช่คน
เฮ้ย
อืม
หรอ
เดี๋ยวค่อยเล่าให้ฟังเขาใส่คอนแทคเลนส์
โอเค
งั้นขอถามคำถามก่อนแล้วกลับมาที่
ได้
Conjuring แต่ละคนชอบ Conjuring เรื่องไหน
จริงๆที่ mass mass ก็น่าจะเดอะนันปะ
อืมแต่แต่แต่เนี่ยรู้สึกว่าเดือนนั้นนะไม่หลอน
ที่แบบว่าคนดูเยอะแบบมากๆมากๆอ่ะ
ไม่หลอนเท่าแอนนาเบล
พี่ว่าแอนนาเบล
แอนนาเบลคือ
โนหนึ่งใช่ปะ
ตอนแรกอยากแต่งเป็นแอนนาเบล แต่ว่ารู้สึกว่าทุกคนน่าจะแต่งแล้ว
อืมเป็นแบบ basic อะไรเงี้ย
ก็เลยแบบว่าเออไม่แต่งดีกว่าใช่ ไม่เดี๋ยวเราแต่งแล้วมันจะเป็นแบบแอนนาเบล มันไม่ใช่แบบแอนนาเบล
แอนนาเบลขนตาจึ้ง
ไม่เป็นแอนนาเบลที่แบบขนตาอย่างนี้
ไอ้เราขนตาถึงคิ้วค่ะ
อุ้ยวันนี้มีคอนแทคเลนส์มาแนะนำทุกคนหนูไปซื้อมาจากมาเป็นแบบ แอปส้ม อืมแอปส้มพอใจไหม พอใจยัง มันเป็นแบบ one day เว้ยแล้วก็แต่เป็นของจีนนะชื่อแบรนด์ไคด้ามีค่าสายตาด้วยคือมันดีตรงที่มันเป็นแบบ
เออ
one day เว้ย
จริงเหรอ เออเออใช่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 
แบบว่าปกติแบบว่า มันจะไม่ค่อยมีรายวันแบบดีมากแล้วสีคือชัดมาก สีที่ใส่เข้ามาในตาคือแบบ
นี่นะคะ challenge ของวันนี้คือแต่งหน้ายังไงก็ได้ ต้องเสร็จก่อนเทียนหมด
เทียนจะหมดละ นี่ไงคอนแทคเลนส์มันแบบสีชัดมากอะ
เออของฉันไม่มีสีเลยอะ
หันมาแล้ว
ไม่เป็นไร
ตกใจตั้งแต่ยังไม่ได้แต่ง หน้า
ฟิลฟิลอ่ะไหนเพื่อนเจออะไรมายังไง
เจออะไรวะ อ๋อ
อุ้ยที่เขามาเคาะอะ
ครั้งแรกที่เจอก็คือโดนเคาะห้องส่วนใหญ่จะไม่ไม่ได้มาแบบเป็นตัวเป็นตนอะไรเงี้ยแต่ว่าเคยเคยเห็นในฝัน แล้วกลัวมากตอนแรกคิดว่าแบบเออโมเมบ้าบอคอแตกไปคนเดียวแต่ว่าเพื่อนก็เจอเหมือนกันที่เป็นรูเมทกันอะไรเงี้ยเราเรื่องมีอยู่ว่าวันนั้นนะกำลังแกะอัลบั้ม เอ็น ซี ที หนึ่งสองเจ็ด Punch จำได้เลยกำลังถ่ายคลิปอัด story อย่างงี้นะถืออย่างงี้แล้วก็แกะ แล้วก็มีเสียงเคาะประตูแบบ อย่างเงี้ย ก็แบบใครวะปกติเป็นเพื่อนคือมันต้องเปิดแล้วใช่ปะ
อืม เออ
แล้วเขาก็ขออีกว่าแบบ แล้วก็มาบิดประตูแบบ เงี้ยเออ แล้วก็แบบอะไรก็เลยถามว่าแบบใครอะไรเงี้ยก็ไม่มีอะไรตอบแล้วก็มาบิดประตูแกะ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 อีกรอบนึงแต่นี้ตอนกลางวันนะแล้วก็
กลางวันด้วยนะคิดดูดิ
ก็เลยถามแบบว่าเป็นภาษาอังกฤษว่าใครเล่นประตูอะไรเงี้ยแล้วเสียงมันก็หายไปเว้ย เออแล้ววันนั้นก็แบบเจออันนั้นเจอครั้งแรกแต่ว่า
ผีนานาชาตินะ
คือนะพูดภาษาอังกฤษรู้เรื่องพูดภาษาไทยไม่รู้เรื่อง ถามใครไม่ตอบ
ของฉันก็เหตุเกิดที่นี่เหมือนกันจริงๆเคยเจอสองครั้งครั้งแรกเป็นผีอำครั้งที่สองเป็น
อุ้ยฉันก็เคยโดนผีอำที่นี่
เป็นแบบไม่เห็นแต่เขาทำให้เราเห็นว่าเขากำลังกระทำอะไรอยู่มันจะเป็นแบบอยู่กับอยู่ห้องกับเอิร์ธสองคนเอิร์ธ บี เอ็น เค นะคะฝากขึ้นรูป แล้ว เอิร์ธอะกำลังจะไปทิ้งขยะก็เลยบอกเอิร์ธว่าโอเคเพื่อนรีบไปรีบมา มันก็เดินออกจากห้องไปบิดประตูปึ้งออกไป หนูก็เลยเดินไปตรงห้องน้ำไปยืนตรงประตูหน้าห้องน้ำที่แบบพอยืนหน้าประตูหน้าห้องน้ำอ่ะมันจะเห็นประตูห้องด้วยเราก็แบบกำลังจะเดินไปล้างหน้า พอเราแบบก้าวเข้าไปในห้องน้ำปุ๊บเราได้ยินเสียงกึกกึกเสียงกึกประตูเราก็แบบ เฮ้ยเพื่อนมาไม่เร็วจังวะแบบทำไมกลับมาเร็วจังวะเพราะว่าทิ้งขยะมันต้องลงไปทิ้งข้างล่างคือกดลิฟต์ลงไปทิ้งข้างล่าง ก็เลยแบบ ทำไมมึงกลับมาเร็วจังวะแล้วเสร็จแล้วเหมือนแบบก็ไม่ได้ยินเสียงอะไร หนูก็เลยแบบว่าเงยหน้าออกมาสิ่งที่เห็นคือกลอนประตูอ่ะมันบิดลงแบบเนี้ยมันง้างลงอยู่อย่างเงี้ย ง้างค้างไว้เลยนะแล้วหนูก็แบบว่าใครวะหรือคนอื่นก็เลยเดิน รีบเดินแบบเดินเร็วมากแล้วระหว่างที่หนูเดินอะไอ้ที่ง้างอะมันก็ค่อยๆบิดกลับอย่างเงี้ย แล้วหนูก็แบบว่ารีบไปเปิดพอดึงประตูออกมาปุ๊บก็ไม่เห็นใครหน้าห้องแล้วก็หันไปทางซ้ายอะเห็นพี่เชอร์กำลังไขประตูห้องเข้าอยู่หนูก็เลยถามว่าเอ้ยพี่เชอร์เมื่อกี้มีใครอยู่หน้าห้องหนูไหมเขาบอกว่าไม่มีนะ
Happy birthday to you
อันนี้ดับจริงปะดับเองปะ
Happy birthday
มีใครตั้งใจดับปะเมื่อกี้ เมื่อกี้ใครดับไฟ
Happy
ไม่
ได้ดับไฟปะ
ไม่มีใครยืนอยู่ตรง
โอ้ยขอเล่าหน่อย ขอเล่าหน่อย
สวัสดีค่ะวันนี้เราขอปิดรายการเพียงแค่นี้นะคะทุกคน ขอโทษค่ะทุกคนกูไม่รอแล้ว
กูเล่าเองกูไม่ได้อยู่หอ
เฮ้ยแต่ว่าอันเนี้ยอันนี้ขอเพิ่มคือพี่ไปฟังตอนที่โปรพี่เชอร์โปรโมทอังคารคุมโปงใช่ไหมพี่เชอร์ก็เล่าว่าเขาก็เจอที่นี่เหมือนกันแต่ว่าพี่จำพี่จำรายละเอียดไม่ได้ซึ่งประเด็นคือขนาดพี่เป็นทีม
ใช่ที่นี่มัน เด็ด
ตูดไม่ติดพื้นแล้วตอนนี้
งานอะ มาถ่ายงานอะยังเจอเลยแต่ว่ามาแค่เสียงนะที่มันแบบแบบ อย่างเงี้ยเออแค่นี้แค่นี้แค่นี้เรื่องเรื่องนี้ ไม่ใช่นะ
กูว่านี่ไม่ตลกอะ
หนูเล่าแบบถูก detail นะคะ หนูไม่หนูพูด
เออบอกเขาดีๆบอกเขาดีๆบอกเขาดี
แบบไม่ได้ว่าอะไรพี่ แต่พี่มายุ่งกับหนูทำไม
เล่าเป็นวิทยาทานเฉย
เฮ้ย พี่จะแมสนะเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยว จะได้มีคนทำบุญให้ไง
เดี๋ยว มึงกูร้อนอะ
ร้อนกูหนาว
กูกลัว มึงกูไม่อยากแต่งหน้าแล้วอะ
ไม่ได้มึงเราต้องเสร็จก่อน เสร็จก่อนบ่ายสอง
ๆเออในห้องคนเยอะเจอเจอด้วยกันหมดอ่ะ
แป๊บนึงเพิ่มแอร์ได้ปะ
เฮ้ยเราลองเปิดแอร์ตรงนี้
เฮ้ยพี่หนูหนูพูดเฉยๆหนูพูดเฉยๆนะ คือเราก็รู้จักกันมาตั้งนานแล้วเนาะ
งั้นงั้นเปลี่ยนเปลี่ยนโมดเดี๋ยวที่ให้ทีมงานเล่าก็เดี๋ยวให้น้องๆได้แต่งหน้ากันไปเดี๋ยวจะไม่เสร็จกัน
ครับผม
เรื่องนี้จะมาจากทีมงานตรงนี้นะคะก็คือเรื่องของเราเองก็คือที่บ้านพี่นั่นแหละซึ่งพี่ขอ based on บ้านพี่ก่อนว่าบ้านพี่เคยเป็นที่ถ่ายทำรายการผีชื่อดังของประเทศไทยนั่นแหละก็คือเป็นพื้นที่ถ่ายทำแบบให้คนมานั่งสัมภาษณ์อะไรอย่างนี้พี่ก็อยู่มาอย่างนั้นแหละจนกระทั่งเมื่อปีที่แล้วพี่ต้องย้ายไปอยู่ต่างประเทศใช่ไหมพี่ก็เลยเอาห้องที่พี่อยู่อ่ะ ให้น้องชายไป
อืม
ซึ่งบ้านพี่จะบอกอย่างหนึ่งก็คือเลี้ยงทุกอย่างกุมารทอง
แหวงจริงเหรอ
รักยมอะไรเงี้ยแล้วบ้านพี่อ่ะบางส่วนอ่ะสร้างมาจากไม้ที่เขาเป็นไม้เสาตกน้ำมันซึ่งห้องพี่อ่ะตอนที่พี่อยู่อ่ะพี่ไม่มีอะไรเลยนะพี่ไม่ได้รู้สึกว่ามันมีอะไรที่แปลกๆเออ จนกระทั่งแบบวันที่พี่ย้ายไปอยู่ต่างประเทศพี่ก็ยกห้องเนี้ยให้น้องชายจนน้องชายบอกว่าเออ พี่ผมขอเอาห้องพี่อะไปทำห้อง stream ได้ไหมเออพี่ก็ให้พี่ก็ไม่ได้ติดอะไรเพราะตอนนั้นไม่ได้คิดว่าจะกลับมาไทยด้วยซ้ำ
อืม
วันนั้นน่าจะเริ่มใกล้ปีใหม่มั้งพี่จำไม่ได้น้องมันก็โทรมาหาพี่แต่ว่ามันโทรมาด้วยน้ำเสียงที่แบบซีเรียสมากบอกว่าพี่ผมขอคุยอะไรด้วยหน่อยซึ่งน้องชายพี่มันไม่ใช่คนอย่างนั้นเว้ยมันจะเป็นคนที่แบบว่ากวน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 บาทามากอะไรอย่างเงี้ยพอมันพูดมาน้ำเสียงเงี้ยด้วยความที่เราเป็นพี่สาวใช่ป่ะเราก็จะไม่คุยไม่ได้
อืม
เราก็เลยอ่ะมึงมีอะไรว่ามาตอนที่พี่อยู่ห้องเนี้ยมีอะไรแปลกๆบ้างไหมนี่ก็เลยถามว่ามีอะไรแปลกๆก็ไม่มีนะไม่มีอะไรเลยไม่ได้รู้สึกอะไรเลยอะไรอย่างเงี้ยนอกจากแบบว่าย่าที่เสียอะไรอย่างเงี้ยเออ
อืม
ก็ไม่มีอะไรนะบอกเออผมว่ามันมีอะไรแปลกๆมันก็บอกพี่เปิดกล้องหน่อยอ่ะพี่ก็เปิดกล้องปุ๊บมันบอกว่าเนี่ยคือหลังจากที่ผมอ่ะทาสีห้องเสร็จรอสีแห้งพอวันต่อมามันอ่ะเดินเข้ามาที่ห้องแล้วมันก็สำรวจว่าเออมันจะมีช่วงไหนสีตรงไหนที่มันต้องทาทับไหมอะไรอย่างเงี้ยที่มันแบบว่าดูไม่สมบูรณ์มันก็บอกว่าสิ่งที่มันเห็นอ่ะมันมีอะไรแปลกๆมันก็แพนกล้องมาให้ให้พี่ดูเลยมันเป็นรูปมือเป็นเป็นรอยมืออะแบบใหญ่มากแบบใหญ่กว่าคนปกติอ่ะแปะเต็มผนังเลยซึ่งรอยมือนั้นอ่ะมันแบบมันใหญ่กว่าผิดปกติน้องพี่มันก็เลยเอามือทาบให้ดูเว้ยคือน้องพี่เป็นคนมือใหญ่มากความผู้ชายอ่ะเออ
อืม
มันก็แปะปุ๊บมือน้องชายพี่ยังเล็กกว่ามือมือตรงผนังอ่ะพี่ก็เลยพี่ก็เลยแบบว่า
จริงเหรอ
discuss กับมันว่าเออดีเบตไปว่าไม่หรอกมันเป็นมือพวกมึงนั่นแหละแบบว่ามือพ่อหรือเปล่ามือปู่หรือเปล่าที่มาช่วยทาสีบอกว่าไม่วันนั้นมีแค่พ่อพี่ก็เลยบอกว่าเออยังไม่เชื่อใช่ปะจนบอกว่าอ่ะถ้าพี่ยังไม่เชื่อพี่ดูนี่มันก็เลยแพนกล้องให้พี่อ่ะไปดูตรงเพดานมันเป็นรอยเท้าอืมมันเป็นรอยเท้าเป็นรอยเท้าเลยอ่ะซึ่งมันเป็นรอยเท้าที่เดินด้วยนะแล้วถ้าถามใช่พี่ก็เลยแบบก็ยังไม่เชื่อนะคือตอนนั้นอ่ะพี่ด้วยความที่เราไม่ได้เจอก่อนพี่ก็ไม่เชื่อใช่ปะ
อืม จริงเหรอ อืม
จนจนแบบว่าถ้าพี่ยังไม่เชื่ออีกผมมีอีกมุมนึงมันเป็นมันก็พอยไปให้ดูอีกมันเป็นมือเด็กที่แปะกับเพดานเด็กมือเด็กกับเพดานพี่ก็โอเคแค่งั้นมึงไปหาคำตอบมาให้หน่อยว่ามันเกิดอะไรขึ้นคือจริงๆเรารู้ประวัติบ้านเราอยู่แล้วแหละว่ามันมีอะไรแต่แค่ว่าเราไม่ได้แบบว่าใส่ใจกับตรงนั้นณตอนนั้นเออจนเมื่อสองเดือนที่แล้วพี่กลับมาไทยใช่ไหมพี่ก็เทคโอเวอร์ห้องพี่คืนพี่ก็ไปดูรอยอารยธรรมที่เกิดขึ้นทั้งหมดคือน้องพี่มันไม่ลบเลยเว้ยมันบอกว่าเก็บไว้ดูเล่น
ฮะ
อืมมันเก็บไว้ดูมันบอกว่ามันเก็บไว้ดูเล่นอ่ะพี่ก็เดินเข้าไปดูบอกเออว่ะแม่งใหญ่กว่าแบบใหญ่กว่ามือคนปกติเยอะมากๆพี่ก็เลยตัดสินใจถ่ายรูปมาให้พวกเราดูวันนี้ค่ะ
อืม จริงเหรอ
อืม
ก็คือกูต้องดูจริงๆหรอ
อันนี้คือแบบจริงเหรอ
จริงพี่ไม่โกหกพี่ไม่พี่ไม่โกหกเรื่องพวกนี้อันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวขออนุญาตเข้านะอันนี้คือรอยหลังจากที่พี่กลับมาแล้วพี่ถ่ายเออและอันนี้คือเพดานรอยเท้าแต่ว่าถ่ายมาได้แค่นี้มันมันบางบางอันมันมันจะอันนี้คือห้องที่เสร็จตอนเสร็จก็คือมันดูไม่มีอะไรจนกระทั่งเนี่ยน้องพี่มันเดินมาสำรวจดูดูมึงดูมือดิดูมือดิขนลุกเลยดูมือดิมันดูเหมือนมือคนปะ <laughs> เออแต่ว่ามันแค่ยาวผิดปกติถูกไหมอืม อันนี้ จน
หลอนเดสึ
เมื่อสองสัปดาห์ที่แล้วหลังจากเราจบคอนเสิร์ตอะไรอย่างงี้ใช่ไหมพี่ก็ไม่ได้ค่อยได้อยู่บ้าน ก็มีเวลาหยุดสักประมาณวันสองวันเนี่ยแหละเออ ก็เลยจัดห้องคอมใหม่พี่ก็ จัดห้องใหม่หมดเลย
ต่อครับ
พี่ก็จัดห้องใหม่หมดเลยใช่ไหมพอช่วงที่แบบว่า
ปักดิ
นี่ว่าไฟตกนี่ว่าไฟตกโอเคอันต่อนะจนเมื่อ ตอนหลังจากจบคอนเสิร์ตพี่กลับบ้านพี่มานั่งมานั่งเพื่อที่จะนั่งดูหนังแหละ ก็แบบนั่งปุ๊บก็พยายามเอนเก้าอี้อ่ะเออปรับเก้าอี้ให้มันนอนได้พี่ก็ปรับเก้าอี้เสร็จนอนพี่ก็นอนมองสักพักหนึ่งเมื่อยก็เลยพยายามจะเหยียดตัวเหยียดตัวเสร็จแล้วหันไปมองเพดานพอดี มันเป็นเหมือนรอยมืออะ หกนิ้วด้วยนะหกนิ้วอ่ะมันอย่างเงี้ยแล้วก็ลูดไปอย่างเงี้ย อืมอันนี้คือรอยที่เห็น ซึ่งเพดานมันก็มันก็ถามว่ามันสูงไหมมันก็สูงนั่นแหละ
ว่าไอ้นี่ไหมว่า
กูว่าไฟตกอ่ะ ว่าไฟตก
ลองลอง
เราเปิดไฟถ่ายไหม
กูว่าไฟตก
เราเปิดไฟห้องนี้ถ่ายไหม
เฮ้ย ดีดิ
ไม่มีกระจิกกระใจจะแต่งแล้ว
คุยคุยคุยกันถึงเรื่องเมื่อกี้หน่อยก็ได้ระหว่างแต่ง
เออเมื่อกี้
เรื่องนี้คือเรื่องอะไรอ่ะ
เรื่องสยองขวัญเมื่อกี้ไงคิดว่าไง
เอาจริงไม่คิดว่าแบบว่าเรื่องแบบนี้มันจะมีมีจริงแบบ
ฉันเชื่อนะ
คือหน้ามึงน่ากลัวมากตอน
เพราะว่ากูเคยไปวัดแล้วกูเคยเจออะไรแบบเนี้ย
อ๋อ
ที่กูเล่าให้มึงฟังอ่ะอันนั้นแม่งน่ากลัว คือหนูไปทำบุญกรวดน้ำแบบสั่งถวายสังฆทานกับที่บ้านแต่มีครอบครัวหนึ่งมาแล้วกันว่าปกติเจ้าอาวาสเขาไม่ไม่ค่อยออกมาอะไรเงี้ยเวลาบ่ายๆแล้วเขาก็จะอยู่ในกุฏิแต่รอบนี้อยู่ดีแบบหลวงพ่อเออหนูขออนุญาตเรียกว่าหลวงพ่อนะคะหลวงพ่อเขาก็ออกมาอะไรเงี้ยเป็นพระที่แบบเป็นแบบว่าพระสงฆ์ที่ที่บ้านหนูนับถืออะไรเงี้ย แล้วเหมือนอยู่ดีเขาออกมาก็เลยแบบวันนี้ทำไมท่านถึงออกมาแบบแปลกๆอะไรเงี้ย ก็อาจจะเป็นโชคดีของเราแต่การว่านึกว่าคนเยอะแต่การว่ามันมีแค่สองครอบครัวคือครอบครัวหนูกับอีกครอบครัวหนึ่งแล้วเหมือนวัดอาจจะมีบทสวดที่แบบสำหรับวัดโดยเฉพาะตอนเขาสวดมันจะดุดุหน่อยอะตอนสวดจะขนลุกอะแล้วเขาจะให้จับสายสิญจน์ใช่ปะแล้วอยู่ดีเด็กข้างๆแม่หนูอะคือหนูเป็นหนู แม่แล้วก็มีเด็กข้างๆเด็กผู้หญิงของที่บ้านนั้นใช่ปะอยู่ดีเขาก็แบบ เนี้ยอยู่ดีเราตอนนั้นแบบเรื่องร่างทรงกำลังมาทุกคนแล้วหนูกลัวมากอะแล้วเขาก็แบบลงไปแล้วกรีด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 แล้วก็แบบดิ้นอะแล้วที่บ้านหนูคือแบบ ทำอะไรไม่ได้อะแม่แม่คือตอนแรกอยู่ห่างกันเนี่ยแล้วก็ทำมา
เออ
กั้นหายใจอะแล้วคือที่บ้านน้องอะไรเงี้ยก็เอาแบบสร้อยพระไปคล้องคอน้องก็แบบดิ้นไม่หยุดดิ้นแบบดิ้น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 จนหลวงพ่อว่าต้องเอาน้ำมนต์อะ
อืม
มาแบบ มาพรมให้อะ กลัว
คือมันเกิดจากอะไรอ่ะปะ
เขาบอกว่าเขาชอบไปนั่งใต้ต้นแบบว่าต้นโพต้นไม้ใหญ่ๆตอนเย็นๆอะไรเงี้ยแล้วเวลาแบบมันจะมีช่วงเวลาลมเพลลมพัดอะ เออนั่นแหละเขาก็เลยแบบไม่ค่อยอยากให้ออกเด็กออกไปเล่นกันตอนเย็น ขนลุกเลย <laughs> เราเองกูกลัวเองจบ
อ่ะแล้วตลกตลก
เรื่อง เรื่องยูริตลกตลกตลกมั้ง คือเรื่องเรื่องมันมีอยู่ว่าอันเนี้ยเรื่องจากพ่อพี่เมื่อก่อนอ่ะพ่อพี่เขาจะเป็นเด็กช่างก่อนที่เขาจะมารับราชการอะไรอย่างเงี้ยเขาจะมีเพื่อนที่สำมะเลเทเมากันเยอะแล้วมันมีอยู่คนนึงเขาค่อนข้างที่จะ เมาเกินไปซะหน่อยดีกว่าเออเขาตุเย่วัตานาเบะไอโกะตรงที่นอนที่พี่ ที่พี่กับพ่อเคยนอน เออคือบ้านพี่เวลาจะนอนอ่ะก็คือจะนอนเอาเท้าหันออกหน้าต่างพ่อบอกว่าตอนนั้นอ่ะ หน้าต่างคือด้วยความเป็นบ้านไม้เว้ยมันจะแบบบางทีมันก็จะร้อนบางทีมันก็จะเย็นตามฤดูกาลอะไรอย่างเงี้ยพ่อก็เลยเปิดหน้าต่างเพื่อให้ลมมันเข้าพ่อบอกว่าตอนนั้นน่ะนอนไม่หลับเลยไม่รู้เป็นอะไรมันรู้สึกเหมือนกระวนกระวายใจพ่อก็เลยแบบนอนยืนนอนแบบมองหน้าต่างก็กล่อมกล่อมพี่ไปอะไรอย่างเงี้ย พ่อบอกว่าพ่อเห็น มันเป็นก้อนอะไรไม่รู้อยู่ดีมันก็แบบเหมือนลอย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 ปุ๊บแล้วมันก็เริ่มใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นมาตรงหน้าต่างมาตรงหน้าต่างมาตรงหน้าต่างเขาบอกว่าตอนที่มันเริ่มใหญ่ขึ้นจนเห็นเป็นรูปเป็นร่างอ่ะมันเป็นรูปของพี่คนที่วัตานาเบะไปนั่นแหละแต่เขามาด้วยแบบสภาพเหมือนกากอยอ่ะแล้วก็ทำปากจุ
จริงเหรอ ถ้าบอกจูทำไม
นี่เดี๋ยวพี่จะเล่าให้ฟัง <laughs> พ่อบอกว่ามันเริ่มมาเรื่อยๆมันมาเรื่อยๆมาเรื่อยๆจนตัวเขาว่าใหญ่คับหน้าต่างแล้วก็ลอยเข้ามาหาพ่อพี่แล้วเหมือนมันลอยเข้ามาใกล้ๆอ่ะพ่อเหมือนพ่อบอกว่าพ่อตอนนั้นขยับไม่ได้ขยับขาไม่ได้แต่ว่าขยับได้แค่ช่วงช่วงบนเอออะไรอย่างเงี้ยเออแต่ว่าพ่อพยายามจะฮึดเพื่อที่เพราะว่าเขาว่าเข้ามาใกล้มากเว้ยแล้วปากที่ด้วยความที่มันจุอ่ะมันจะชนปากพ่อพี่เข้าใจปะ
ไหล
<laughs> ตลกยัง
บี แอล เกิน
เก๋มาก ต่อต่อต่อ
เออ นั่นแหละก็คือมันจะชนปากพ่อพี่แล้วพ่อบอกว่าตอนนั้นอะฮึบเฮือกเฮือกสุดท้ายในชีวิตที่จะมีได้จับคอผีตอนนั้นแหละแล้วพ่อบอกว่ามืออีกมือนึงมันก็หลุดจากพันธนาการเหมือนกันพ่อก็เลยเอามือเนี้ยสาวหน้าผีปึ้ง
จะรู้สึกใครเป็น ยูจิปะ
เออประมาณนั้นพ่อก็เลยสาวพอสาวเสร็จปุ๊บหมัดแรกไปเลยคือแบบว่าเขาบอกว่าที่เขาเห็นอะ ตอนแรกอะที่ว่าปากจูก็คือยังเป็นรูปร่างเหมือนเดิมแต่แค่ว่าลอยออกหน้าต่างลอยออกหน้าต่างลอยออกหน้าต่างไปจนพ่อแบบว่าตื่นมาตอนนั้นอะคือพ่อต้องพาพี่ไปโรงพยาบาลเพราะว่าต้องไปฉีดอะไรไม่รู้สักอย่างพ่อบอกว่าวันนั้นไม่ไปเพราะว่ามันไม่ไหวคือแบบมันเจออะไรก็ไม่รู้อะเออประมาณนั้นแต่แต่คือที่มันเรียกเรียกความทึ่งความพีคได้ก็คือคือพ่อกูต่อยผีอะค่ะ ประมาณนั้น
ไม่แต่ซีนอะไรจะต่อยผีแล้วเขาค่อยๆออกไปตลกเหมือนกันนะ
เลิศว่ะ โคตรเท่
นี่เลย
คือมัน
ข่อยเจ็บ
นี่แบบตอนแรกอะไม่เคยได้ยินคำว่าแบบว่าเวลาเราตายแล้วเรามีเวลาเจ็ดวันเพื่อไปแบบว่าชำระล้างทุกอย่างมึงแล้วที่สำคัญคืออะไรรู้ป่ะเขาบอกว่าแบบถ้าตายแล้วอะสิ่งที่เราต้องทำคือเราต้องถอดผมต่อออก
กูไม่ถอดได้ไหมอะ
คือเหมือนเขาบอกว่าถ้าเกิดเราไม่ได้ไปเคลียร์เรื่องอะไรแบบเนี้ยเช่นเหล็กดัดฟันหรือว่าผมต่ออะ เราจะไม่ได้ไปผุดไปเกิด แล้วก็หรือว่าเราถ้าเราแค้นใครอยู่อ่ะเราต้องแบบไปไปไปแก้แค้นหรือว่าเราต้องแบบว่าถ้าเกิดมันมีเรื่องที่มันคาใจอยู่อ่ะมันต้องไปทำให้มันหายคาใจไม่งั้นแบบว่าเราจะไม่ได้ไปผุดไปเกิด
แก้แค้น มึงถ้ากูไม่ได้คาใจกับผมต่อแต่กูรักอ่ะมันเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตกูไปแล้ว
เหมือนแบบเราต้องคืนเขามั้ง
จะอยู่ยังไงไม่มีผมต่อ
จริง อยู่อยู่ไม่ได้ค่ะ
กูก็ต้องเอาขนตาออกนะ
ขอหนูเอาผมต่อขึ้นสวรรค์ไปด้วย ไปนู่นเลย
ใกล้เสร็จแล้วค่ะอุ้ยอยากเล่าเรื่องหนึ่งอะแต่มันเกิดที่หอนะไม่แน่ใจว่าคือคนที่มาตามหนูในวันนั้นอะ เขาคือคนเจ้าที่ที่นี่หรือว่าที่เชียงใหม่ก็คือเราอะไปถ่าย เอ็ม วี First Rabbit ที่เชียงใหม่ แล้วจำได้ป่ะที่เราไปถึงกองวันแรกอะแล้วกองที่เราถ่ายมันเป็นธีมแบบว่า
อ๋อเราถ่ายหนังสั้นก่อน
เราถ่ายหนังสั้นเป็นธีมแบบว่าซอมบี้อะไรอย่างเงี้ยแล้วที่ที่เราไปมันคือสวนสวนน้ำร้างที่หนึ่งที่ถ้าไป
ส่วนน้ำล้าง
search ดูอะมันไม่มีประวัติอะไรเลยมันแค่แบบเพราะว่าเศรษฐกิจก็เลยปิดไป แล้วเหมือนแบบเราไปถึงตอนประมาณตีห้าแล้วพอเราไปถึงอ่ะเหมือนก็มีคนบ่นว่าทำไมแบบไฟฟ้ามันน้อยจังให้ใช้น้อยจังอะไรเงี้ยเป็น feel feel นั้น แล้วเหมือนแบบพอพวกเราทุกคนอ่ะนั่งพักปุ๊บนั่งปุ๊บ
อ๋อ
พัดลมอ่ะ
เหตุการณ์ที่
ระ
มากไม่แล้วหนูนั่งห่างจากพัดลมแค่หนึ่งคนคือน้องพิมพ์นั่งนี่หนูนั่งนี่พัดลมอยู่นี่
อืม แล้วพัดลมอ่ะฝามันระเบิดออกไอตัวใบหมุนอะก็หักแตกออกมาหมดเลยแล้วไฟก็ดับพึ่ง
ไม่แล้วเหมือนตอนนั้นเหมือนมีคนไปแย่ๆเขาด้วยมั้งเขาก็เลยแล้วพัดลมก็ระเบิดตุ่ม
เออ อืม
ทุกคนในกองแบบ
มีอีกอันหนึ่งอะถ้าเรื่องกล่องนั้นนะมันมีซีนหนึ่งที่เป็นผ้าม่านอะ
กูทำผมดีกว่า อ๋อซีนห้องน้ำใช่ใช่
ผ้าขาวอะ
ใช่ใช่ใช่
ใช่ใช่อันนี้มีคนบอกเหมือนกัน
แล้วแม่งเป็นมืออย่างเงี้ย
อืมใน
ใช่
แต่ว่าแล้วหลังม่านไม่มีใครอยู่ในม่าน
มือดันผ้าม่าน ใช่
มันเป็นทางตันเว้ยมันเป็นแบบว่าปิดเอาไว้เฉยๆข้างใน
เออ แต่เป็นมือเป็นรูปมือเลยเขาบอกว่ามันเหมือนถ่ายติดใน footage ด้วย
คือแต่สุดท้ายแล้วอะเราก็ไหว้เราก็อะไรอย่างงี้ใช่ปะแต่พอหนูกลับมากรุงเทพอะคือหลังจากกลับมาเลยนะไม่เกินสองสามวันอะ
แต่ว่าหา footage ไม่เจอ
หนูนอนอยู่ข้างๆเป็นเอิร์ธคือเรานอนเตียงใหญ่ด้วยกันอะไรเงี้ยนอนข้างๆกัน แล้วเหมือนหนูอะก็ใกล้ๆจะหลับแล้วอยู่ๆอะหนูก็เห็นภาพแบบ เป็นผู้หญิงใส่เสื้อสีขาวผมยาวๆ แต่ว่าฉากหลังที่เห็นอะมันคือฉากเดียวกับที่สวนน้ำที่นู่น เป็นภาพแบบเนี้ยอยู่ไม่ไม่รู้ว่ามันคือคงเป็นฝันแหละแต่ว่าแบบมันเหมือนจริงมากๆอะแล้วเขาอยู่ตรงปลายเตียงอะแล้วเหมือนเขาพูดแบบพูดอะไรสักอย่างใส่หนูก็ไม่รู้อะแต่หนูกลัวมากแล้วหนูว่าลืมตาขึ้นมาเห็นเอิร์ธนั่งเล่น iPad อยู่หนูก็เลยแบบจะพูดว่าแบบเออช่วยด้วยแต่มันพูดไม่ออก แล้วหนูแบบพยายามเอามือไปจับเอิร์ธอะไปเรียกเอิร์ธอะก็คือเอื้อมมือไปไม่ได้เลย เออแล้วแบบหนูอะ ต้องสวดมนต์ประมาณแบบสามสี่รอบอะถึงจะหาย
กูก็เคย
แล้วเอิร์ธบอกว่าเอิร์ธอะเห็นนะว่าหนูแบบว่านอนอยู่ข้างๆแต่ว่าไม่ได้ยินว่าหนูเรียกมันหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย
หนูก็เคยหนูเคยหนูว่าสั้นอุ้ยกูเป็นหนูอะ
เออว่าไงจ๊ะหนู
คือ ตอนห้องเก่าอะที่นอนกับมีนคือวันนั้นเหมือนมีนมัน มันกลับบ้านคือเวลาเจออะเวลานอนกับมีนไม่เคยเจอนะแต่วันไหนแยกนอนคนเดียวอะที่แบบคนใดคนหนึ่งนอนคนเดียวอะคนนั้นจะเจอเว้ย อย่างรอบแรกคือหนู ซื้อซาลาเปา ติ่มซำ มาจากร้านนึงอะไรเงี้ยแล้วเราก็แบบติดโซเชียลไง เปิด story อีกแล้วอี story ได้หลายรอบแล้ว <laughs> คือเปิด story นั่งอัดหน้าตัวเองเลยแล้วก็แบบสวัสดีค่ะวันนี้มารีวิวติ่มซำร้านนี้อร่อยมาก แล้วอยู่ดีก็มีกลิ่นน้ำหอมคือไม่ใช่น้ำหอมแบบว่าไทยอ่ะเป็นน้ำหอม feel Miss Dior อ่ะอย่างเงี้ยคือดอกไม้อ่ะ floral อ่ะอยู่ดีก็แบบ
ติดรวย
อย่างเงี้ยคือได้กลิ่นเลยอ่ะแล้วแบบ ค่ะอร่อยมากเลยนะคะ เออแล้วมันก็แบบว่าผ่านไปสักแป๊บนึงแล้วก็ เออทำใจ แล้วกินกินกินแล้วก็ยังไม่ได้เล่าให้มีนฟังแล้วเหมือนมีวันนึงหนูไปฉีดวัคซีนหนูเลยกลับไปนอนบ้าน แล้วมีนมันก็นอนคนเดียวอะไรเงี้ยมีนมันก็ฝันว่ามีคนบอกให้เป็นผู้หญิงนั่นแหละมีคนบอกให้มันเอาเหรียญสิบไปซ่อนอย่าให้เขาหาเจอถ้าเขาหาเจอเขาจะมาเก็บมันอะไรเงี้ย แล้วมานอนคนเดียวแล้วหนูกลัวมากอ่ะไอ้มีนฝันเยอะเลยแล้วคือน่ากลัวมากแล้วมีวันหนึ่งที่หนูกลับมาจาก theater หนูนอนคนเดียวแล้วมีนกลับกลับไปนอนบ้านกับแม่ใช่ปะแล้วแบบอันนี้น่ากลัวมากคือหนูโดนผีโดนซุกี้อำ คือแล้วอยู่คนเดียวอ่ะแล้วคือแบบ รู้สึกว่ามันหันหนูอ่ะหันหันตัวไปอย่างงี้ใช่ป่ะแล้วคือตอนแรกไม่หันอ่ะ ก็ไม่เห็นพอหันไปแล้วแบบ อย่างเงี้ย คือคือแบบว่ารู้สึกว่าฝันอ่ะ แล้วก็ทำเป็นหันตัวแล้วก็อย่างเงี้ย เรารู้สึกว่าขยับตัวไม่ได้อ่ะ
หน้า หน้าชนหน้า
แล้วขยับตัวไม่ได้อะแบบอย่างเงี้ย หลังจากนั้นคือย้ายออกค่ะชั้นห้าเหมือนเหมือนมีคนเจอเยอะเอิร์ธก็เจอเอิร์ธไปออกกำลังกายแล้วแบบมันชอบร้องเพลงอะไรเงี้ย มันเล่าให้หนูฟังนะแล้วมันรีบโทรมาหาคือแบบกลัวมากนั้นออกกำลังกายมันก็วิ่งวิ่งมันชอบร้องเพลงก็ร้องเสียงดังของมันคนเดียวแล้วมันวิ่งมาสักพักอยู่ดีมีเสียงแบบ ข้างหูมันอย่างเงี้ย แล้วมันก็รีบวิ่งไปห้องเว้ยแล้วมันก็แบบเปิดประตูไว้ใช่ป่ะแล้วมันก็จะรีบเก็บของแล้วก็โทรบอกเพื่อนที่มหาลัยมันบอกว่าเออเดี๋ยวไปนอนด้วยอะไรเงี้ยแล้วเก็บปั๊บแล้วเสียงประตูก็เอ๊ ตึงเนี้ย แล้วเอิร์ธมันก็แบบรีบเปิดประตูออกมาแล้วมันก็เปลี่ยนจากโทรหาเพื่อนมาโทรหาหนูแล้วมันต้องเล่าเรื่องเนี้ย มึงคือเอิร์ธมันเหมือนมันเหงาอ่ะมันแบบว่า
เออแล้วสภาพเอิร์ธอะมันจะแบบว่าอ่องๆในเหนือมันจะแบบเพื่อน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 
ไม่อย่างวันนั้นคือแบบอยู่ดีอ่ะมันโทรมาหากูก็แบบเอิร์ธเป็นไรมีเรื่องอะไรเปล่าเปล่ากูอยากเล่าเรื่องแต่ไม่รู้ว่ามีใครอยากจะฟังกูไหมมึงฟังกูไหม กูแบบเออฟังสิ
เออเชื่อแล้วเหงา
โทษนะมีคำถาม
เสร็จแล้วครับ
ทำไมแต่งหน้าแล้วนะกอดเข่านะครับ
สองคนเลย
เครียดเป็นการแต่งหน้าที่เครียดที่สุด เป็นไงเพื่อน
เป็นการแต่งหน้าที่แบบกูไม่เคยรวบรวมสมาธิขนาดนี้มาก่อน
อุ้ยแต่อันนี้ดูง่ายปะคือถ้าวาดได้ก็คือจบ
ก็ได้อยู่ได้อยู่
แต่มันยากตรงที่ถมมันปะ
ใช่ถมแบบว่าถมหนักมากยังคิดเลยล้างออกไงดีวะ ก็ไปดู
เลิศว่ะ
คือวันนี้มีแบบว่ามีแผนต้องไปดูละครเวทีพี่มายูต่อ
ก็คือ
กูขึ้นแสดงด้วยปะเนี่ย
ก็ไปหน้านี้เลย
คือไปหน้านี้เชิด
เออยากนะยากกว่าที่คิด
เป็นแบบโทนที่เธอแบบไม่ค่อยแต่งป่ะอะไรอย่างงี้
อืม
แต่งหน้ายาก
ตั้งสติอะ อย่าให้รู้นะใครแกล้ง อันนี้แกล้งจริงปะ
อะไร
เปล่าคน
จริงเหรอ
โดนกันทั้งกอง
ไปค่ะเราไป
คือจริงๆแล้วอะ
เอ่อไอคอนกันเถอะ
เคยตั้งใจว่าอยากจะทำคอนเทนต์เปลี่ยนหอเป็นบ้านผีสิง
<laughs> ตอนเนี้ย
ไม่ต้องเปลี่ยน
ไม่ต้องเปลี่ยนแล้ว กูไม่ทำแล้วด้วย แล้วเดี๋ยวไปดู Total Look กันนะคะว่าวันนี้จะเป็นยังไงค่ะ
มึงไปเป็นเพื่อนกูได้ไหมอะ
<laughs>
กูกลัว
เราไปอยู่ห้องเดียวกัน ค่ะแต่งตัวเสร็จแล้วตอนนี้เหมือนเป็นผัวเมียกัน
วันนี้
อ่ะในดูลุคของเพื่อน
จะมาเป็นความแบบเท่ๆคูลๆให้มันแบบ เข้ากับ หน้าที่เราแต่งมาอะไรเงี้ยมีคนบอกว่าเหมือน Ghost Rider
อืม ส่วนของฉันก็เป็นผู้หญิงตลก เป็นผู้หญิงแต่งตลกแต่ว่า
ตลก inspire มาจากเรื่องไหนคะนี่
แต่งตัวแบบเปรี้ยวมากมึง
จริงแต่หน้าหวั่นเจี๊ยบ
เออ
ก็เดี๋ยวเราจะไปไอคอนสยามกันเพราะว่าเราจะไปงาน The Conjuring นะคะ
ใช่แล้วอ่ะสำหรับใครมีคำถามอะไรนะคะก็อย่าลืมติด แฮชแท็ก พร้อมตอบมานะคะเดี๋ยวพวกเราจะเข้าไปตอบนะคะทุกคนในทุกๆ
ใช่แล้ว
อี พีต่อๆไปนะคะ
แล้วก็ต้องฝาก อี พี นี้ไว้ด้วยแล้วก็ฝาก อี พี หน้าของเราไว้ด้วยบอกเลยว่าสนุกสนานแน่นอน อี พี หน้าถ้าทุกคนคิดว่า อี พี นี้สนุกแล้ว
อี พี หน้าสนุกกว่าเดิมแน่นอน
ใช่ อี พี หน้าหลังวันฮาโลวีนหนึ่งวันด้วย
ใช่แล้ว
สุดยอดจริงๆ
ก็จริงๆงานเนี้ยมันจัดอีกถึงแบบ January เลยก็สำหรับใคร่ที่ไปดู
ใช
อี พี หน้าแล้วชอบก็
สามารถไปตามได้นะทุกคนคือยังจัดอีกถึงปีหน้าเลยนะคะ
ใช่แล้วค่ะ ใช่
อ่ะสำหรับวันนี้
ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูนะคะ ไม่ว่าจะเป็น part แต่งหน้า part เล่าเรื่อง part อะไรก็ตามแต่นะคะ ก็ขอบคุณที่เข้ามาดูนะคะ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์กด
แชร์
Subscribe หรือว่ากดกระดิ่ง ถ้าใครชอบก็สามารถให้ Special Thanks เราได้นะคะ หรือว่า Request Guest คนไหนที่อยากให้มาก็ได้นะคะ พวกเราจะเก็บไว้พิจารณาแน่นอนค่ะ
ครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากๆนะคะ ไว้เจอกันในคลิปหน้านะคะผม
เจอกันครับ แบรแบร
เอ็งวันค่าถ่ายค่าถ่ายพร้อมค่ะเว้ยเล่าเลยละกันค่าถ่ายพร้อมค่ะแล้วก็แล้วก็ค่าเล่าเรื่องผีอยู่แล้วเล่าเรื่องผีเกี่ยวกับหออะ
อ๋อคือไฟมันดับใช่ไหม
เออคือเล่าอยู่อะพอเล่าปุ๊บแบบดับปึ้ง
คือมันดับแบบแปลกๆอ่ะ
ซึ่งเพดานมันก็มันก็ถามว่ามันสูงไหมมันก็สูงนั่นแหละ
ว่าลองลองลองเสียบไฟใหม่ไหม อันนี้อันนี้ off shot ใช่ไหมเนี่ยอันนี้คือ off shot เกิดอะไรขึ้นน้องน้องครับเกิดอะไรขึ้นครับ
ถ้าใครแกล้งนะ
<laughs>
กูจำจนมันตาย